ในที่สุดคุณอาก็ได้โกฮังครับผม ใช่โกฮังรหัสหลัก 7 ดาวนะคะ อันที่จริงคืออยากได้ม็อบมากกว่า แต่คืออย่างน้อยเราก็ได้โกฮังมา ก็ถือว่าดีค่ะ ดีเลยแหละ จะบอกว่าเบสซิ่งคือสวยมาก ก็สวัสดีคนดูที่น่ารักในช่องคุณอากันทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้คุณอาก็จะ ก็น่าจะเห็น <laughs> คลิป spoil แล้วนะ ก็ทำโกฮังนั่นแหละครับ แต่ก่อนที่จะทำก็คือ ขอมารับ Star Pass ก่อนครับผม เพราะว่ามันรับได้แล้ว ตอนนี้ Star Pass คุณอาก็อยู่ที่ 200 กว่าแล้วค่ะ ก็คือ Star Pass ฟรีจะได้เป็นตัวผู้หญิงนะคะ คุณน้าจำชื่อไม่ได้อยู่ในเรื่อง ผาพิภพไททันนั่นแหละค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นเอเลนเยเกอร์ของเราครับผม ทั้งสองตัวเป็นตัว 7 ดาวนะคะ เป็นตัว7 ดาว 7 ดาวทั้งสองเลย ส่วนเบสซิ่งยังน่าจะยังไม่มีค่ะ แต่อนาคตเดี๋ยวไม่แน่แอดมินอาจจะทำมาให้นะคะ ไม่แน่นะคะ แต่ว่า แต่ก็นานอยู่อะกว่าแอดมินจะทำมา ก็รอดูค่ะว่าจะเป็นเบสซิ่งแบบไหน แต่ 7 ตัวแทบทุกตัวนะคะ น่าจะ มีเกือบทุกตัว แต่ก็มีแค่บางตัวที่ยังไม่มี อย่างเช่นแบบ เทพเงาหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่มี แต่อนาคตก็ไม่แน่ค่ะ อาจจะมีหรือไม่มีก็ ขึ้นอยู่กับแอดมินนะคะ ว่าเขาจะทำมาให้หรือเปล่า ก็ Star Pass รอบนี้ก็ถือว่าดีนะคะ ดีค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เก็บถึง100ก็แนะนำให้เก็บนะคะ วิธีเก็บก็ลง story นั่นแหละค่ะ ก็คือจะได้ตลอดเลย จะได้เยอะด้วย แนะนำให้ลง story ค่ะ ก็ลง story ถ้าจำไม่ผิดมันได้เรื่อยๆนะคะ ใช่ไหม คุณอาที่เคยเล่นมามัน ไม่ว่า คือยิ่งเราลงเยอะมันก็ได้เยอะค่ะ จะไม่มี มันได้เรื่อยๆอะ ถ้าเราลง story นะคะ ยังไงก็สู้ๆนะคะ สำหรับใครที่ยังเก็บไม่ถึง100ก็แนะนำให้เก็บค่ะ เพราะว่าได้7ดาวตั้ง2ตัวเลยนะ ก็แนะนำให้เก็บค่ะ จริงๆค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เลื่อน Star Pass ก็แนะนำให้ รอ ก็คือหลังจากที่มันเปิดได้ แอดมินก็เอาเข้ามาเลยนะคะ บัตร Star Pass นะคะ ก็หาได้ง่ายค่ะ มันอยู่โลก2ตู้ Z นะคะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ สำหรับการทำโกฮังเราก็ต้องมีโกฮังก่อนค่ะ ก็คือตอนนี้คุณน้ายังไม่มีโกฮังค่ะ ก็เลยมาสุ่ม Star Pass คุณน้ามี1,000กว่าแล้ว คุณน้าก็เลยตั้งใจว่าจะสุ่มสัก 150ค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ก็สุ่มไปแล้วอ่ะ100แต่มันก็คือ ไม่ออกค่ะ ก็เลยมาลองสุ่มโลก2ดูเผื่อแบบ ได้อะไรงี้ ส่วนตัวคืออยากได้ม็อบค่ะ อยากได้ม็อบจริงๆ ก็คืออยากได้ม็อบมากกว่าโกฮังอะค่ะ แล้วคือ นี่ค่ะ บอลแดงโลก2ครั้งแรกเลย ครั้งแรกจริงๆ เพราะว่าที่เคยได้ก็คือได้แต่ ที่โลก1ค่ะ สุ่มรหัสรองก็คือได้แค่โลก1แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกมั้งคะใช่ไหม ครั้งแรกของรหัสหลักอะ ใช่ปะ ถ้าคุณอาจำไม่ผิดหรือว่าครั้งที่2กันนะ จำไม่ได้ดิ ก็คือภาวนาอย่าให้มันออกตัวซ้ำก็พอค่ะ เพราะว่าเรามี อะไรนะ โซโลแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น ใช่ คิริโตะค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือมี2ตัวแล้วค่ะในตู้นี้ ขาดอยู่2ตัวแล้วคือโกฮังมันออกมาคือดีมากเลยค่ะ ดีแล้วที่มันไม่ออกตัวซ้ำอ่ะ แล้วคือมันแตกอีกรอบครับผม แต่มันเป็นโซโลค่ะ แต่คือมันแตกในโลเดียวใน2ตัวถือว่าดีนะคะ ดี แต่ว่าโซโลเรา ได้แล้ว แล้วก็คือทำไปแล้วด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาไว้ประดับได้ ก็ถือว่าคือดวงดีนะ เอาจริง คือ บอลแดงแล้วออก2ตัวนี้เป็นอะไรที่แบบดีค่ะ ดีเลย แต่ ยังไงก็อยากได้ม็อบมากกว่านะ เอาเป็นว่าไว้รอบหน้าแล้วกันค่ะ ไว้ที่มันแบบมาตู้อื่นด้วยอะไรอย่างนี้ มันไม่ออกจริงๆค่ะ ก็คือตู้นี้คุณน้าก็ขาดแค่ม็อบตัวเดียวนะคะ ทุกตู้ในตอนนี้คุณน้าขาด ตู้อย่างละตัวค่ะ ก็เลยถ้าเกิดมันเหลือแบบนี้คุณน้าก็จะไม่สุ่มค่ะ ก็จะสุ่มให้มันเหลือแบบ ตู้ไว้อย่างละตัวอะไรเงี้ย มันก็ถ้าไปสุ่มมันโอกาสที่มันจะออกตัวซ้ำมันเยอะค่ะ แล้วมัน เราไม่เสี่ยงดีกว่า ก็เลย เอาเราทำโกฮังนี่แหละพอแล้ว แล้วก็รอตัวใหม่เลยแล้วกัน ก็น่าจะอีกไม่นานหรอกมั้งคะ ก็ น่าจะภายในเดือนนี้แหละค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็วันที่1กุมภาแล้วค่ะ ก็ น่าจะอีกไม่นานนะคุณอาว่าไม่นานหรอกค่ะ ก็มารอดูได้เลย มั้งนะ ถ้าแอดมินเขาไม่บิดอีกอะ สำหรับวัตถุดิบทำโกฮัง 5 ดาวไป 6 ดาวก็ใช้ตัวสตอรี่จากโลก2นะคะ คุณอาก็ไม่ได้ลงหรอกค่ะ รอให้มันเข้าตู้จีแล้วก็สุ่มค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งมันชื่อโกอะไรนะ โกทันเหรอ โกกัน ใช่ มันชื่อ โค <laughs> กัน <laughs> ใช่ มันชื่อโทกัน มันเป็นตัว 5 ดาวค่ะ ก็คือมันมีโอกาสที่จะมาตู้ X กับตู้ Y ด้วยค่ะ แต่รอบนี้มันมาตู้ Z ค่ะ คุณนายก็เลยมาสุ่ม มันใช้2ตัวค่ะ ใช้2ตัว อันนี้เป็นวัตถุดิบทำเป็น6ดาวนะคะ คุณนายก็รอมา ก็รอประมาณวันหนึ่งได้ค่ะ แต่มันมาช่วงแบบ ตีหนึ่งตีสองมั้งคะ ประมาณ ไม่ตีหนึ่งก็ตีสองนี่แหละ คุณน้าก็จำไม่ได้อะ คุณน้าก็รอมันเข้ามา แล้วมันก็เข้ามาค่ะ แต่ก็ดีค่ะที่น้องใช้ไม่เยอะ ใช้แค่2ตัวเอง เพราะว่าเพชรคุณน้าก็คือตอนนี้ก็คือ เอาไปผ่านสุ่ม กล่องโทกะมาค่ะ คุณน้าก็สุ่มเก็บมาไว้ ตอนนี้มี6กล่องแล้วค่ะ เอาไว้เผื่ออนาคตมันจะราคาขึ้นค่ะ เผื่อขายได้อะไรอย่างงี้ก็เลยไปสุ่มมาเก็บไว้ค่ะ แต่ก็คือไม่ได้เปิดหรอก และนี่ก็คือวัตถุดิบที่เราต้องใช้นะคะ ก็คือครบแล้ว นี่ค่ะ 6 ดาวของเรา แล้วนี่ก็คือร่าง6ดาวของ โกฮังนะคะ สำหรับโกฮังตัวนี้คุณน้า ได้ดูอยู่ค่ะ คุณน้าชอบภาคที่ว่าน้องฝึกให้แฟนตัวเองนะคะ เรียกว่าแฟนได้ไหมอะ ที่ นางมาขอให้ โกฮังฝึกวิชาให้ ฝึกให้น้องบินได้นั่นแหละค่ะ ลูกของซูเปอร์ซาตานนะคะ คุณน้าค่อนข้างชอบมากเลยค่ะ ภาคนี้เนี่ย มาเข้าเรื่องกันของเราดีกว่าสำหรับ เรทของโกฮังนะคะ เป็น เรทที่ ง่ายที่สุดแล้วมั้งคะ อันนี้คุณน้าก็ ไม่แน่ใจ แต่คือคุณน้าสามารถลงโซโล่ได้ค่ะ มันชื่อเกาะ ใครอะไรสักอย่างที่มันเป็นสีเขียวนะคะ ก็สำหรับใครที่กำลังทำหรือว่า ไม่รู้ชื่อเรทก็นี่ค่ะ มันชื่ออันนี้ที่มันเป็นรูปเขียวๆที่มันเขียนว่าน่าจะเป็นดาวใครอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ ก็ไปลงกันได้ค่ะ เรทโกฮังสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะ ลงยังไง เอาตัวอะไรไปบ้างก็ ดูจากที่คุณอาเอามา ก็ได้ค่ะ ตัวแบบของเราก็เป็น ขอแค่มี น้องเคียวโกะกับหนวดดำ แล้วก็ตัวต้นของเราแอสตากับ เป็นทันจิโร่ค่ะ มีแค่นี้แหละค่ะ แค่นี้ก็ผ่านแล้วค่ะ แค่นี้ก็ผ่านแล้ว สำหรับใครที่ยังไม่เห็นภาพเอาเป็นว่าดูจากคลิปไปเลยก็ได้ เดี๋ยวคุณอาจะสอนไปทีละขั้นเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันง่ายจริงๆค่ะ ง่ายจริงๆ ตอนแรกก็คือเข้ามาก็ให้วาง Speed Dragon เลยค่ะ แล้วก็ปั๊มตังไปเลยนะคะ ไม่ต้องสนใจว่าต้องวางก่อน เดี๋ยวเราวางช่วง wave ที่ 4 นะคะ ตัวที่มันเข้ามา แต่อย่าให้มอนมันเข้าไปใกล้บ้านค่อยวางนะคะ เลือดมอนมันเยอะค่ะ ให้วางเผื่อเลย เขตที่เราจะตั้งที่จะวางตัวนะคะ ให้วางเหมือนคุณน้าเลยก็ได้ค่ะ มันจะได้แบบ จะได้ตายค่ะ ตอนแรกก็คือให้วางทันจิโร่ไว้ตรงนั้น1ตัว แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ค่ะ ตรงจะเรียกว่าไง มันไม่ใช่ตรงกลางอะสำหรับการวางแอสตาเราจะวาง3หรือ4ตัวก็ได้ค่ะ แนะนำวาง4ตัวนะคะ แล้วก็ทันจิโร่ก็วางตรงนี้1ตัว แล้วก็ตรงข้างหน้าของแอสตา1ตัว อีกตัวหนึ่งอ่ะคุณน้าแค่กดพลาดค่ะ ตอนแรกว่าจะวางแอสตานั่นแหละค่ะ แต่คือมันกดผิดค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปั๊มตังต่อเลยค่ะ ปั๊มตังให้มันได้สักเว็บละ 20,000 กว่า แล้วเราค่อยวางเคียวโกะค่ะ เคียวโกะวางเสร็จแล้วก็อัพให้ถึงขั้นที่น้องตีที่ว่าจ่าย 15,000 นะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ปั๊มตังยาวเลยค่ะ ปั๊มจนให้ได้เว็บละ 60,000 นะคะ แล้วเราก็ค่อยวางไอค่ะ พอวางไอเสร็จแล้วก็กดอัพไอเลยค่ะ อัพจนที่น้องบัฟ250 นะคะ นั่นแหละค่ะ ที่ว่าจ่าย10,000 กว่านะคะ แล้วเราก็หลังจากนั้นก็รอตังที่จะอัพเคียวโกะของเราเลยค่ะ แนะนำให้อัพจนถึง 225K เลยนะคะ เพราะว่าจะบอกว่าไงคะ ต้องอัพไปถึงขั้นนั้นค่ะ แต่คือตังมันทันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าก็คือเราไม่จำเป็นต้องอัพตัวไหนเลย ก็คืออัพเคียวโกะตัวเดียวค่ะ ตัวต้นก็อย่างที่เห็นค่ะ น้าวางแค่ไว้ต้นอย่างเดียวนะคะ ไว้ต้นอย่างเดียว ตัวที่อัพก็จะมีแค่เคียวโกะเท่านั้นที่อัพค่ะ ทันจิโร่ก็ไม่ต้องอัพก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดได้วางเคียวโกะแล้ว แล้วก็อัพจนน้องที่ว่าจ่าย 225K ไปแล้วก็คือพอค่ะ แล้วก็เรามาวางหนวดดำเลยค่ะ หนวดดำจะวางยังไงก็ได้ค่ะ แต่แนะนำให้วางเหมือนคุณน้าดีกว่าค่ะ ก็วางไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงที่มอนมันมาประจบกันนะคะ วางไว้สัก2ตัวก็ได้แล้วแต่เลย แล้วก็ทยอยวางค่ะ ตอนที่วางหนวดดำจะคูณ1เหมือนคุณน้าก็ได้ค่ะ เพราะว่า คุณน้าวางไม่ทันค่ะ เพราะมอนมันเยอะ มันหน่วงค่ะ มันหน่วง คุณน้าก็เลยจำเป็นต้องแบบคูณ1อะไรอย่างงี้ อันที่จริงก็คูณ3ก็ได้ ถ้าเกิดเครื่องไม่หน่วงนะ ก็แนะนำให้วางจนครบเลยนะคะ วางให้ครบ8ตัวไปเลยค่ะ เพราะว่า ตังเราก็ไม่ได้เอาไปใช้อะไรแล้วค่ะ ก็มาไว้ ก็เอามาวางหนวดดำนี่แหละค่ะ ก็อัพให้ตันทุกตัวเลย เอาให้ชัวร์เลยค่ะ มันจะได้แบบ นั่นก็วางกะมันหลุดไปด้วย ก็วางไว้ตรงกันมันหลุดสัก1ตัวเหมือนคุณน้าอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็วางแบบนี้แหละค่ะ ก็ แค่นี้ก็ผ่านแล้วค่ะ สำหรับ ถ้าตังเหลือจะไปอัพทันจิโร่ก็ได้ค่ะ หรือไม่อัพก็แล้วแต่ค่ะ ยังไงก็ผ่านอยู่แล้วค่ะ ก็คูณ3ได้เลย ถ้าเราวางครบหมดแล้ว จากนี้ก็คือนั่งรอเลยค่ะ นั่งรอเลยก็ไม่มี อะไรแล้วค่ะ ก็ง่ายมาก ง่ายจริงๆสำหรับ raid นี้ เป็น raid แรกเลยมั้งคะที่คุณน้าโซโล่ ได้ก็คือไม่ ต้องไปขอให้ใครมาช่วยแล้ว อาจเป็นเพราะตัวคุณน้าตึงแล้วก็เถอะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ตึงหรอกค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือใช้ตัว6ดาว ทันจิโร่ ก็มีแค่ทันจิโร่ที่เป็น7ดาว แต่เราแค่เอาไว้ต้น สำหรับใครที่ไม่มีทันจิโร่สามารถใช้ตัวอื่นแทนได้นะคะ อย่างเช่นแบบ คาตานะอะไรอย่างนี้ หรือไม่ก็เป็น อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรนะคะ มิคาสะค่ะ ใช่ เอามิคาสะแทนได้ หรือจะเป็นคาตานะก็ได้ คาตานะก็ตีเลือดไหล 2ตัวนี้แทนได้นะ สำหรับใครไม่มี ทันจิโร่นะคะ มันเอาไว้แค่ต้นค่ะ มันไม่ได้เอาไว้แบบแบก ตัวแบกของเราก็คือเป็นน้องเคียวโกะ นี่ค่ะ ก็คือผ่านแล้ว ยังไงก็คือสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำเคียวโกะแนะนำให้ทำค่ะ น้องเป็นตัวแบกจริงๆ อันนี้ไม่ได้อวยค่ะ มันใช้ได้แบบแทบทุกเรทเลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับการลงเรทของโกฮังนะคะ ก็สำหรับเรทนี้คุณน้าก็คือลงมาครบแล้วล่ะ เมื่อกี้ก็คือไปลงให้ทุกคนดูค่ะว่ามันลงยังไง มันลงยากไหม วิธีลงด้วย จะได้แบบเป็นข้อมูลให้กับคนที่ยังไม่ได้ทำนะคะ คุณน้า ก็ขาดแค่ตัว story ค่ะ คุณน้าก็เลยไปลง story ต่อ แต่ว่าไม่ได้ เอามาให้ดูหรอกนะ มัน มันลง story ธรรมดานั่นแหละค่ะ ก็มันไม่มีอะไร ก็นี่ค่ะ ก็คือครบแล้ว ของทุกอย่างสำหรับ raid โกฮังสามารถลงโซโล่ได้ค่ะ ขนาดคุณนายยังโซโล่ได้เลย คนดูก็เก่งกว่าน้าอยู่แล้วล่ะ คงสบายเลยค่ะ แล้วนี่ก็คือโกคู7ดาวของเรา นี่ค่ะ จะบอกว่าโกคูคุณน้าไม่เคยเห็น blessing เลยนะคะ ไม่เคยเห็นเลย จริงๆค่ะ แล้วมันก็เป็นตัวที่ไม่เคยเห็น blessing แล้วคือนี่ก็เป็นครั้งแรกที่คุณน้าจะได้เห็น blessing ของ โกฮังค่ะ จะหลงพูดว่าโกคูตลอดเลยนี่ค่ะ จะบอกว่า blessing คือสวยมาก สวยจริงๆค่ะ มันอารมณ์เหมือนออร่าของน้องแวมไพร์เลย แต่ว่ามันเป็นสีฟ้ากับแบบสายฟ้าแบบมีสายฟ้าด้วยค่ะ ไม่ใช่แบบแค่แบบ พลังที่ออกมาแบบรอบๆ แล้วคือสวยมาก เอาจริงถูกใจมากจริง ถูกใจจริงๆนะไม่เคย รู้เลยว่า blessing ของโกฮังมันเป็นแบบนี้ รวมๆแล้วก็คือดีค่ะ ดีมาก ดีต่อใจมาก แล้วคือสวยมาก สวยจริงๆค่ะ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ก็ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ก็สวัสดี นะครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ